ก็พวกเรากำลังจะเดินทางไปสุโขทัยครับไปพักที่นู่นก่อนแล้วก่อนที่จะไปเชียงใหม่นะครับกับโปรเจกต์เปิดหมวกที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนะครับผมเจอที่เชียงใหม่ครับผม
โย
แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ครับฝนตกมากแล้วนะครับ
แล้วนี่พี่จะทำอะไร
เครื่องดนตรีในนี้หลายแสนนะครับอยู่นี่ครับผม สวัสดีครับพี่จุนครับผม
ครับผม
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปไหนกันครับ
ตอนนี้กำลังไปสุโขทัยกันนะครับ
แล้วก็พรุ่งนี้พวกเราออกเดินทางใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปเจอกันที่
เชียงใหม่ครับ
พวกเรา EroticRoll live in เชียงใหม่ครับผม
แน่นอนครับ
เปิดหมวกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วผม
ยัง
One two three four YMCA
Yo yo
YMCA
Yo yo
and you can let it. เดี๋ยวครับผม
คาราบาวครับคาราบาว
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณจะ10 โมงแล้วนะครับพวกเรานัดกันไว้8 โมงครับอันนี้10 โมงแล้วนะครับผมเพิ่งเจอกันก็ตอนนี้กำลังแพ็คของกันอยู่ครับ
สัตว์7 โมงกูยังมาเคลียร์ด่างพวกมึงอยู่เลย
เนี่ยผม
ยังไม่ตื่นเลย
ตอนนี้อยู่กับพร้อมหน้าผมตอนนี้รอคนเดียวครับคือรอไอ้
ไอ้หมอย
กล้องพ่อมึงอะ
ไอเฟน
ร้อยเป็นนะครับผม ครับเดี๋ยวเจอครับผม ทำเครื่องหมายทำเครื่องหมาย สวัสดีครับทุกคนครับ โอเคเป็นไงครับตอนนี้พวกเรามาอยู่กันที่ร้าน
ร้านไปแอล
ถ่ายไปแอลด้วยเนี่ย
ร้านเบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิงเป็นร้านที่พวกเรามาโดดเรียนแดกกันบ่อยๆนะครับผม
ครับผม
ก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางไปที่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
เกาะเสม็ดครับ
เดี๋ยวเจอ
เกาะเสม็ดอยู่เชียงใหม่ครับ
ดีครับ อาเจก็พากเลยดิ
ครับวันนี้เรามา ที่จะไปเชียงใหม่ครับตอนนี้อยู่ลำปาง
ใช่ครับ ก็มากันครับตอนนี้ก็มากับน้องๆนะครับคันอีกคันหนึ่งอยู่ข้างหน้าครับ
นะครับไอ้คันวีโก้คันหน้าครับสีดำนะ สีน้ำตาลไงสีดำนี่ครับ
เดี๋ยวอีกไม่กี่อีกกี่กิโลนะก่อนจะถึงเชียงใหม่
170 กิโลครับ
70 กิโลครับเดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่นะครับ
ครับ
เจอกันครับผม
บ๊ายบาย
วันนี้ก็ตอนนี้พวกเรา ก็ถึงที่
หน้าเชียงใหม่นะครับ
เชียง ใหม่ใช่ไหม ก็เดินทางมาทั้งหมดกี่ชั่วโมง
ออกมาตั้งแต่9 โมง
9 โมงมาออกมามึงจะให้มันเยอะทำไมล่ะ ก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
ประมาณนั้น
ครับก็ มากับเพื่อนๆทุกคนครับยังไหวไหมครับ ให้เราเลิกทำวันนี้นะเว้ยเราเลิกทำแล้วเราขอเป็นของเราดีกว่าเราขอเป็นของเรา
นิ้วแห่งพลัง
นิ้วแห่งพลังอย่างนี้นิ้วแห่งพลังเนี่ยครับผมนิ้วแห่งพลัง โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกที ที่ตลาดถนนคนเดินวัน
ไอ้ออกได้กันเลยเหรอนิ้วแห่งพลัง
เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ เย้ พวกเราอยู่กันที่เชียงใหม่แล้วนะครับผม เป็นเฮียอะไรกันครับ ดีครับ
ปวดขาครับ
อันนี้นี่
รอนะ
ตอนนี้ก็ พวกเราอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับผม
ครับ
ก็ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนจะเดินกันเป็นคนไร้บ้านกันอยู่นะครับตอนนี้ ครับเย้ ก็วันนี้พวกเราเป็นวันที่2ของการอยู่เชียงใหม่นะครับตอนนี้ รถอีกคันกำลังหลงอยู่นะครับ กำลังหลงอยู่
อันนี้จ้างมานำทางครับ
นี่คือไกด์เรานะครับ เดี๋ยวเจอกันครับที่จุดหมายที่
ห้วยตึงเท่า
ห้วยตึงเท่านะครับผมเจอกันครับเย้ ตอนนี้ก็มีปัญหานะครับผม การถ่ายทำนะครับ
ตกเชี่ย
ฝนตกนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเนี่ย
เฮ้ยเงียบเลย
เราจะไปถ่ายกัน เป็นที่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วิวเป็นวิวนะครับ ไว้ ก็จะเป็นวิวนี้นะครับผม ที่ต้องการจะถ่าย
นี้เลย
แล้วก็จะ เล่นงูปลาครับ เพื่อเอาบรรยากาศ
นี่ mark จุด mark จุด
mark จุดไว้เป็นจุดนี้นะครับผม วิวนี้เลย สวยมากครับ ที่ห้วยอะไร
ห้วยตึงเท่า
ห้วยตึงเท่านะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พี่เจครับเป็นไงครับ
โอ้ครับ อย่าตกนะครับ
ครับเป็นไงครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
mark จุดครับ กำลังยืนครับ
กวนตีเหรอจุน
นี่ก็มาถ่าย MV วันแรกครับผม
นี่มีพ่อมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ยฝนจะร่อยอยู่เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเจอ สวัสดี EroticRoll ทุกคนครับ ตอนนี้พวกเราเพิ่งกลับมาจาก
ดูน้องๆประกวด
ดูน้องๆประกวดที่
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต
เซ็นทรัล แอร์พอร์ตนะครับผม
เข้ารอบเว้ย
น้องพวกเราก็เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้พวกเราก็มาสานต่อโปรเจกต์เปิดหมวก ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมที่ตลาดถนน
ธุรกิจเปิดหมวก
เชียงใหม่เจ้า
คนเดินท่าแพโอเค ตอนนี้ก็พวกเรามีปัญหาครับว่า
เล่นไม่เล่น
จะเล่นได้หรือ
เล่นได้
จะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ครับ
ได้ไม่เล่นหรืออะไร
ขึ้ นอยู่กับ
คืออะไร
ว่าดวงละ
กาโกะ
ขึ้นอยู่กับมึงแล้วก็ดวง
เกี่ยวที่อะไรกับจันดวง
เพราะว่าเทศกิจอาจจะมาไล่ได้ทุกเมื่อนะครับ
โอ้ยที่ไหน
ตัวที่ไหนใช่ไหมอุปกรณ์เรามาพร้อมแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันครับผม
ผมครับ
Technical Motorcycle. If you want to see a Thai cultural show from Chiang Mai Cultural Group, we will have
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันใจกลางทางแยกระหว่าง ตลาดเลยนะครับ
เขาเดินอยู่นี่
ใจกลางความรู้สึก
ก็ไม่รู้ว่าเทศกิจจะมาไล่เมื่อไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะโดนไล่เมื่อไหร่จะเล่นได้ถึง1เพลงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ จะโดนร้องเรียนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่พวกเราก็มากันครับโดยของทั้งหมดนี่ครับ นี่ครับ ไปเจอกันครับผม ตอนนี้ก็พวกเราได้กลับจากเชียงใหม่แล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ตากครับผม ก็จะแยกรถกันแล้ว เอารถ
ได้แยกกัน
แยกกันรถคันหนึ่งไปเขาไทยรถคันหนึ่งไป ก็ ความสัมพันธ์ของเราคง จบเพียงเท่านี้ครับพวกกูจะไม่รู้จักพวกมึงอีกเลย
ยากมึงขึ้นหลังเสือแล้วอะลงยาก อาทิตย์หน้าเจอกันสิ้นเดือนเจอกันเชียงใหม่
โอ้มึง แกเจอนะครับเอ้ย ก็จบไปแล้วนะสำหรับการเดินทางของพวกเรา EroticRoll ก็ไม่อยากจะเรียกเป็นเพื่อนแล้วอ่ะ คือมันเกินความเป็นเพื่อนจริง มันเป็นอยู่กันแบบครอบครัว อยู่กันอย่างครอบครัว อยู่กันแบบ พี่น้อง เฮ้ยมันเป็นครอบครัวจริงๆว่ะ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมา ถึงแม้จะไม่ได้ เป็นปีหรือเป็นสิบสิบปี แต่กูสัมผัสได้นะเว้ยว่า แต่ละคนทุกคนนี่แม่ง ใจล้วนๆว่ะ แม่งแบบว่า คือ เราแค่คุยกันเล่นๆว่า เอ้ย ไปเชียงใหม่ไหม ไปเปิดหมวกกันที่นั่น แม่งทุกคนแม่งกลับ เออ เอาพี่ เอาด้วย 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 จากการพูดเล่นแม่งได้ไปจริงๆ แล้วการเป็นการเที่ยวครั้งแรกที่แบบไปกันเยอะขนาดเนี้ย ไปกันเอง ขนเครื่องดนตรีไปเยอะมาก รวมแล้วเป็นแสนน่ะ แล้วไปรถ2คัน แม่งผจญภัยอเวนเจอร์จริงๆไอ้เหี้ย กูแม่งแบบ ไอ้เหี้ยนับถือใจพวกมึงทุกคนไว้ที่ไปกันวันนี้ มันก็ยังขาดอีก 2-3 คนที่ยังไม่ได้มานะไอ้เหี้ย ก็ยังมีไอ้แม็ก ไอ้ ก๊อต ไอ้นุ่ม แต่ก็ไม่เป็นไร แค่นี้กูก็มีความสุขมาก มากเกินแล้วว่ะ ก็เป็นว่างานเลี้ยงแม่งย่อมมีวันเลิกลา แล้วก็ย่อมมีวันกลับมาเสมอ ขอให้พวกมึงมีความสุขเว้ย ขอให้ได้เจอกันอีก กูรักมึงว่ะ